เดินทางอีกแล้วครับสำหรับ GIGABYTE H สามหนึ่งศูนย์ M D S สอง สองจุดศูนย์ ขอบคุณลูกค้า ลูกค้าเก่านะครับ ต้องบอกลูกค้าเก่าแก่ แต่คราวนี้มากับการซื้อบนเว็บไซต์ของ Gling-Corporation เลย ดังนั้นรับไปเลยครับ ราคาพิเศษ คราวนี้มาซื้อบนเว็บไซต์ของ Gling-Corporation โดยตรงเลย เพราะเคยซื้อขายกันมาแล้ว ก็จะได้ราคาพิเศษกันไปเลย ไปเดินทาง เตรียมเดินทางดีกว่า อันนี้ไม่ต้องด่วนมาก อันนี้แบบกลางๆปกติไม่ด่วน ไม่ด่วนมาก ไม่ด่วนมากนี่ก็ประมาณสองวันถึง วันนี้พรุ่งนี้ส่ง วันลืนถึง ประมาณนี้นะ เอ๊ะ ใช่ป่ะ เออ ประมาณนี้ครับ สอง สองถึงสามวัน แต่ส่วนมากสองวันถึง ถ้าไม่ไกลนะ อืม ถ้าไกลก็อาจจะเพิ่มระยะไปเวลาไปนิดนึง แต่ได้ของที่ดีแน่นอน เพราะว่าคัดแล้วคัดอีก คัดแล้วคัดอีก ในล็อตนี้ รุ่นนี้รู้สึกจะเหลือใบเดียวแล้ว มาแป๊บเดียวออกหมดเลย ปับปับปับ อันนี้เป็นใบรองสุดท้ายครับ มีใบสุดท้ายอยู่อีก รอใครใจดี ได้ยินเสียงนี้ดัง มารับบอร์ด เอส สามหนึ่งศูนย์ เอ็ม น้องไปลุย ส่วนลูกค้าที่ถามเกี่ยวกับ เอ่อ Workstation ออกไปแล้วนะครับผม สำหรับ ASUS Workstation แซด สามเก้าศูนย์ แล้วก็ อะไรอีกนะ เอ่อ X เอ๊ะ เขาเรียกอะไร Maximus Formula Maximus X Formula ก็ออกแล้วนะครับผม แต่ก็ยังเหลือใบดีๆ เจ๋งๆ อยู่นะครับ สำหรับ อาร์ จี หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง วี สอง ก็คือ พวกทับ มีทับพัดกับทับโปรเกมมิ่งนะครับ แล้วก็ยังมี ASUS แต่จำชื่อไม่ได้ มีอีก เอ่อ อันนี้ไม่มีฝาหลังนะ อืม เดี๋ยวลองดูก่อนใส่เข้าไปได้ป่ะ ได้สบาย ข้างๆเหลือหน่อยนึงพอดีพอดี เราจะใส่ถุงดิ เอาถุงรองลงไปดีกว่า อย่างนี้ ถุงสีขาว แสดงถึงความบริสุทธิ์ของเมนบอร์ดใบนี้ ลองถุงลงไป ลองอันนี้ลงไป อีกชั้นหนึ่งก่อน แล้วค่อยวางน้องบอร์ดลงไป อ่ะ นุ่มๆ นุ่มๆนะ แล้วค่อยมายัดข้างๆกันด้วย อะไรก็ได้ที่จับออกมาแล้วก็จับตัดเลย ไปซะเถอะกล่องนี้ ตัดเลย โอ้โห กล่องโคตรบางเลย ฉับเดียวเลี้ยวออกมาเลย ยัดด้านนี้ นี่ มันสูงกว่าเว้ย ไม่ได้ว่ะ ต้อง ฉีกก็ขาดแล้ว อ่ะ ไปด้านนี้ คุณลูกค้าน่ารักมากเลย บอกว่า ผมเคยซื้อคุณที่นี่ที่นี่ ผมตามมาถึงเว็บไซต์ของคุณเลย โอ้ ประทับใจครับ ปลื้ม ปลื้มอย่างนี้ต้องยัดเยอะๆ นี่ยัดข้างๆนี่นะ ไอ้ตรงนี้มันเหลือพื้นที่อยู่ประมาณกระเบียดหนึ่ง นิ้วหนึ่ง กระเบียดคือเท่ากับนิ้วหนึ่งป่ะ ยัดไปอย่างเงี้ย ให้มันแบบ ป้องกันไว้อ่ะ ลงไปสิ เออ นี่แหละ รับรองแน่นๆ แล้วก็มาหั่นไอ้นี่กันเถอะ ด้านบนก่อน เอาด้านนี้เพิ่มเสริมหัวท้ายก่อน อืม อืม อุ้ย หลุด อุ้ย หลุดเลย แบบนี้ นี่ก็แน่นแล้ว ข้างๆก็แน่นแล้ว อืม โอเค แน่นปักทั้งท้ายทั้งหน้าทั้งหลังทั้งหัว แน่นปัก บอกเลย หั่นก่อนนะ นี่ กล่องอะไรเต็มไปหมด พี่เขาจะหาว่ารกไหมเนี่ย แต่ว่า <laughs> มัน มันมีกล่องที่แบบฉีกมือได้ มันก็เลยดูเป็นรอยรอยฉีกมือหน่อยนะพี่นะ แต่มันกันกระแทกนะพี่ อืม อย่างนี้ โอเค ปิดไม่ได้อีก นี่ดีกว่า ประมาณนี้ดีกว่า แน่นแล้ว นี่ ปึ๊บ ไปกับกล่องไซส์ดีด็อก สวย ลงตัว ขอบ ขอบไม่เกินพอดีเป๊ะ ซับแรงกระแทกได้ดี ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุน Corporation นะครับ ที่ไหนไม่ได้ทำคลิปแพ็คสินค้าให้ขออภัยนะครับ ทำไม่ทัน ถ้าทำทันจัดให้ครับผม ฝากดูคลิป ที่ผมเทสสินค้าด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้ก็มี Plague Tale Requiem นะ เทสอยู่เป็นเกมที่กินสเปคใช้ได้ อืม ขนาด สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti บางทีเปิด Ray Shadow ยัง frame rate ตกเลย โอเคครับ อันนี้เสร็จสิ้นแล้ว ขอบคุณและสวัสดีครับ